ตั้งจิตตอนเช้าแบบนี้จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตและก็มั่งคั่งร่ำรวยกับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ค่ะโค้ชแพมแม่บ้านเทรด Forex นะคะจะมาแบ่งปันวิธีการตั้งจิตในทุกๆวันค่ะต้องบอกว่าข้อนี้เป็นวินัยข้อหนึ่งของคนสำเร็จนะคะทุกคนการที่เราตื่นขึ้นมาในตอนเช้าค่ะอันดับแรกขอบคุณที่ยังมีลมหายใจอยู่ค่ะทุกคนและก็หลังจากนั้นเราก็ขอบคุณที่นอนที่ทำให้เราได้นอนหลับสบายในคืนนี้แล้วก็ขอบคุณหมอนให้เราได้หนุนนอนขอบคุณผ้าห่มนะที่เราได้ห่มอบอุ่นขอบคุณสามีที่คอยดูเรามาตั้งแต่นะคะอดีตจนถึงปัจจุบันขอบคุณลูกๆของเราที่น่ารักแล้วก็เป็นคนดีนะคะแล้วก็ที่สำคัญเป็นเด็กที่มีปัญญาชาญฉลาดอัจฉริยะสามารถทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จสูงได้ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ของเราที่เลี้ยงดูเรามาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันขอบคุณญาติพี่น้องของเราและทีมงานของเราที่อยู่นะคะเคียงข้างเราและช่วยเหลือเราเสมอมานะขอบคุณนะคะบ้านที่เราอยู่ได้อย่างปลอดภัยขอบคุณรถที่เราขับนะคะไม่ว่าบ้านของคุณจะเป็นห้องเช่าจะเป็นบ้านเช่าหรือว่าจะเป็นห้องเล็กๆให้ขอบคุณเลยค่ะเพื่อนๆสิ่งนี้แหละค่ะจะทำให้คุณมีความสุขแล้วก็ที่สำคัญประสบความสำเร็จมากขึ้นนะแล้วก็นะขอบคุณรถยนต์ไม่ว่ารถยนต์จะเป็นมอเตอร์ไซค์เป็นจักรยานที่พาคุณเดินทางได้อย่างปลอดภัยหรือสะดวกสบายหรือว่าถ้าคุณจะใช้ศัพท์ที่ทำให้คุณนะรู้สึกดีและมีความสุขมากขึ้นหรือว่าคุณสามารถใช้คำนี้ได้ซึ่งคุณแพมก็จะใช้ประจำขอบคุณรถคันนี้นะที่พาฉันไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวยที่พาฉันไปสู่ความสุขความเจริญและก็ที่สำคัญพาฉันนะคะไปสู่ความสงบในจิตใจและก็มั่งคั่งร่ำรวยข้อนี้ก็สำคัญมากๆเลยค่ะเพื่อนๆอ่ะแล้วก็ลำดับต่อไปก็คือขอบคุณนะคะข้าวของเครื่องใช้ไม่ว่าจะเป็นขอบคุณผ้าเช็ดตัวนะคะที่ฉันได้นะคะซับน้ำนะคะในการอาบน้ำขอบคุณข้าวของเครื่องใช้ในห้องน้ำทุกชิ้นทุกอันให้ฉันได้สะดวกสบายขอบคุณนะถ้วยโถโอชามให้ฉันได้นะคะใช้ในการนะคะรับประทานอาหารขอบคุณอาหารที่เราได้กินนะคะแล้วก็ขอบคุณกาแฟแก้วนี้ที่บำรุงร่างกายฉันให้ฉันเป็นคนที่มีความสุขประสบความสำเร็จแล้วก็มั่งคั่งร่ำรวยขอบคุณน้ำแก้วนี้ที่เป็นน้ำที่ทำให้ฉันนะคะมีความสุขประสบความสำเร็จและมั่งคั่งร่ำรวยขอบคุณตู้เย็นที่ให้ฉันได้กินน้ำเย็นนะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะไม่ว่าจะเป็น ไม้แขวนเสื้อก็ได้ขอบคุณนะคะเตารีดที่ทำให้ฉันมีเสื้อผ้ารีดสวยนะคะรีดเรียบสวยงามขอบคุณนะคะกาต้มน้ำร้อนให้ฉันได้ชงกาแฟนะคะอย่างอร่อยอร่อยขอบคุณหม้อหุงข้าวให้ฉันได้กินข้าวขอบคุณข้าวของเครื่องใช้ไม่ว่าจะในครัวทำให้ฉันได้สะดวกสบายทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณโซฟาให้ฉันได้นั่งขอบคุณโต๊ะทำงานให้ฉันได้นะคะนั่งทำงานอย่างสะดวกสบายขอบคุณ iPad เครื่องผลิตเงินแสนล้านของฉันขอบคุณโทรศัพท์เครื่องผลิตเงินแสนล้านของฉันแล้วก็ขอบคุณโซเชียลไม่ว่าจะเป็น YouTube ให้ไอเดียให้ความรู้ให้ฉันได้มีวิชาในการหาเงินขอบคุณ Facebook สื่อโซเชียลที่ทำให้ฉันได้มีแต่ไอเดียและปัญญามหาเศรษฐีขอบคุณช่อง TikTok ที่ทำให้ฉันได้เห็นแต่คลิปดีๆและก็เรื่องราวดีๆที่ทำให้ฉันพัฒนาตัวเองไปเจริญแต่เรื่องราวดีๆและสิ่งดีๆขอบคุณธรรมชาติที่แสนสวยงามขอบคุณโลกกว้างที่ทำให้ฉันได้เกิดมาขอบคุณอากาศที่ฉันได้หายใจ ขอบคุณพระอาทิตย์ที่ทำให้ที่ส่องแสงมามองให้ฉันมองเห็นแต่ความสวยงามขอบคุณพระจันทร์นะคะที่มองเห็นในยามค่ำคืนส่งแสงสว่างส่งออร่ามาให้กับฉันให้ฉันได้เป็นคนที่มีความสุขและก็ประสบความสำเร็จขอบคุณนะคะทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ขอบคุณสิ่งที่มองเห็นและสิ่งที่มองไม่เห็นขอบคุณสิ่งดีที่มีอยู่แล้วขอบคุณสิ่งใหม่ที่กำลังจะเข้ามาขอและขอบคุณสิ่งที่ดีกว่าในอนาคตกับเพื่อนๆเพื่อนๆลองขอบคุณเลยนะคะเมื่อเวลาเราขอบคุณนะคะในขณะที่คุณแพมพูดตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงวินาทีนี้4นาทีแล้วค่ะเพื่อนๆนี่แหละค่ะวิธีการที่เราสามารถขอบคุณได้อย่างต่อเนื่องนี่แหละค่ะทุกคนในตอนเช้าและในทุกๆวันค่ะมันจะเข้าสู่นะ17วินาทีเมื่อเรานะคะอยู่จูนความคิดหรือว่าจูนโฟกัสใน17วินาทีนั้นมันจะทำให้เรามีแต่ความสุขและที่สำคัญทำให้เราประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ด้วยค่ะเพื่อนๆตอนที่โค้ชแพมเริ่มต้นนะคะในการฝึกพวกนี้ค่ะโค้ชแพมก็ไม่ได้เชื่อมากอะไรมากก็ทำไปอย่างนั้นเพราะว่าหนังสือบอกให้ทำคนสำเร็จบอกให้ทำหนังสือทุกเล่มก็เขียนแบบนี้ไหนลองดูซิก็ทำกันทุกคนและปรากฏว่าทุกอย่างค่ะกำลังขับเคลื่อนใหม่กำลังเรียบเรียงใหม่และมันมีกฎข้อหนึ่งอยู่ว่านะเมื่อเราขอบคุณเรายิ่งได้รับโดยเฉพาะใน The Magic เขียนไว้ชัดเลยโค้ชแพมอ๋อมันเป็นสิ่งนี้นี่เองเมื่อก่อนเราไม่เคยขอบคุณอะไรเลยเราก็เลยไม่ได้รับสิ่งดีๆและที่สำคัญเมื่อเราขอบคุณมากเราก็ได้มากขึ้นเมื่อเรารู้สึกซาบซึ้งมากเราก็ได้มากขึ้นและการขอบคุณนั้นมันจะต้องออกมาจากหัวใจด้วยนะไม่ใช่แค่ปากนะดังนั้นความรู้สึกนี้สำคัญความรู้สึกมันคือตุของจริงความรู้สึกมันคือสัญญาณจริงๆถ้าเรายิ่งขอบคุณมากซาบซึ้งมากเราก็จะได้รับมามากขึ้นแต่แค่เราขอบคุณตามหน้าที่เราจะไม่ได้นะเพื่อนๆดังนั้นเอ๊ะโค้ชหนูก็ขอบคุณทำไมหนูไม่ได้อ๋อคุณไม่ได้ขอบคุณจากใจค่ะนะวิธีการนี้จะต้องขอบคุณจากใจซาบซึ้งและนอบน้อมแล้วคุณถึงจะได้รับนะคะบางคุณทำ The Magic แล้วค่ะโค้ชหนูไม่เห็นผลลัพธ์เลยอ๋อคุณยังไม่เข้าสู่คลื่นเดียวกันของพลังงานจักรวาลหรือคลื่นเดียวกันของความสุขคลื่นเดียวกันที่สามารถดึงดูดเรื่องราวดีๆได้การที่เราดูดเรื่องราวดีๆได้คือต้องออกจากหัวใจต้องซาบซึ้งต้องปิติจริงๆค่ะบางคนถึงกับน้ำตาคลอขนลุกนะคะหรือบางคนอาจจะร้องไห้รู้สึกปิติจริงๆรู้สึกแบบโชคดีจริงๆคุณถึงจะได้รับสิ่งใหม่ที่ดีกว่านะอันนี้เป็นคีย์สำคัญมากๆเลยบางคนก็ตกหลุมพรางไม่รู้ก็หนูก็ทำนะโค้ชแต่หนูไม่เห็นได้เลยอ๋อคุณยังไม่อินคุณยังไม่ซาบซึ้งพอคุณเลยยังไม่ได้ลองกลับไปทำใหม่ดูนะคะหลายคนบอกว่าโค้ชหนูต้องกลับไปทำใหม่ไหมทำใหม่ค่ะเพราะคุณยังไม่ได้อยู่คลื่นนั้นคุณยังไม่รู้สึกซาบซึ้งจริงๆการที่จะซาบซึ้งจริงๆน้ำตามันจะหล่นออกมาเลยค่ะเพื่อนๆมันจะปิติมันจะรู้สึกรักโลกนี้มันจะเข้าใจทุกสรรพสิ่งจะรักเพื่อนมนุษย์รักสัตว์รักทุกสิ่งบนโลกใบนี้คือแบบรู้สึกเห็นอกเห็นใจทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะนั่นคือคลื่นเดียวกันกับธรรมชาติหรือคลื่นเดียวกันของจักรวาลนะคะซึ่งสิ่งนี้ก็แพมทำจนรู้เลยว่าอ๋อ ทำไมโค้ชแพมถึงเปลี่ยนทำไมโค้ชแพมพลังงานถึงดีทำไมโค้ชแพมถึงสามารถจูนตัวเองได้ไวเพราะโค้ชแพมทำสิ่งนั้นจนเข้าใจมันและต้องทำซ้ำเท่านั้นเองกับเพื่อนๆวันนี้จะบอกว่าโค้ชแพมตั้งใจที่จะมาบอกวิชาชีวิตวิชาความคิดและวิชาความสำเร็จให้กับพี่น้องเพื่อนมนุษย์หรือว่าคนที่มีโอกาสได้เจอโค้ชแพมแม่บ้านเทรด Forex ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขและนำสิ่งที่โค้ชแพมได้แบ่งปันนี้ไปเป็นประโยชน์กับคุณนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อจะเป็นประโยชน์กับผู้อื่นด้วยขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะสวัสดีค่ะ